เอาละครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง He Said นะครับ สัปดาห์นี้ธีมก็คือเรื่องของ Under Par นะครับ โอ้โห ฟังคำว่า Under Par แล้วนี่มันดูแล้วมันเป็นเรื่องของพวกมืออาชีพยังไงไม่รู้ นักกอล์ฟสมัครเล่นคำว่า Under Par ก็อาจจะถ้าไม่ใช่แบบนักกอล์ฟฝีมือดีๆจริงๆนะครับ Handicap ศูนย์นี่ก็คำว่า Under Par ก็คงจะเป็นอะไรที่ไกลเกินเอื้อมไปนิดหนึ่ง เอาละนะครับ ถ้า Under Par ทั้งรอบ สิบแปด หลุมมันยาก เก้า หลุมมันก็ยังถือว่ายังไกลเกินเอื้อมอยู่อีกนิดหน่อย เอา under เป็นหลุมๆก่อนนะครับ หลุมไหนที่พอจะทำเบอร์ดี้ได้ เราก็ถือว่าหลุมนั้นก็เป็น under par นั่นเอง แน่นอนครับสำหรับมืออาชีพนะครับ หลุมที่ยากที่สุด หลุมพาร์สาม ง่ายสุดคือพาร์ห้านะครับ เหตุผลก็คือว่าเขาเหล่านั้นสามารถจะ drive ได้ไกลและค่อนข้างแน่นอน พาร์ห้านี่ช็อต approach ก็อาจจะเป็นขึ้นเหล็กสั้นถือเวจหรือแม้กระทั่งสอง on หรือยืนชิปอยู่ข้างกรีน พาร์สี่ก็อาจจะขึ้นเหล็กกลางเหล็กสั้น ยากสุดของมืออาชีพก็คือพาร์สามนะ เพราะเป็นหลุมที่ค่อนข้างไกลอาจจะต้องขึ้นถึงเหล็กยาว แต่สำหรับมือสมัครเล่นเนี่ย ผมว่ามันตรงกันข้าม ตรงกันข้ามหมายความว่าพาร์ที่ง่ายที่สุดสำหรับมือมือสมัครเล่นก็คือพาร์สามนะครับ ยากสุดคือพาร์ห้าเพราะคุณต้องการช็อตที่ดีอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ drive นะครับ ช็อตสองไปวาง ช็อตสามขึ้นกรีนที่ดีถึงจะมีโอกาสทำเบอร์ดี้ได้ หลุมพาร์สามสำหรับผมแล้วคิดว่าน่าจะเป็นหลุมที่ง่ายที่สุดของนักกอล์ฟสมัครเล่น เหตุผลเพราะว่าช็อตเดียวเลยครับ ขอดีช็อตเดียว จากแท่น TeeOff ขึ้นไป on บนกรีนนะครับ มีโอกาสทำ under par หรือทำเบอร์ดี้ซึ่งจะเป็น under par ของหลุมหลุมนั้นได้ดีกว่า วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการตีพาร์สามให้ได้สกอร์ดีๆ นั่นเอง หลักการสามอันง่ายๆนะครับ คิดไว้สามเรื่องพอ เรื่องที่หนึ่งนะครับ หาสภาพที่ดีที่สุดที่อยู่บนแท่น TeeOff อย่าลืมนะครับว่าคำว่าแท่น TeeOff ไม่ใช่ว่ามันจะอยู่ตรงหมุดอย่างเดียว จริงๆแล้วคำว่า teeing ground นะครับ มันคือสอง club length นะครับ จากหมุด area ใหญ่ๆ ประมาณนี้นะครับสอง club length มาเนี่ย พวกนี้เป็นจุดที่เราสามารถจะปักลูกแล้วตีออกไปได้ เพราะฉะนั้นหาจุดที่ดีที่สุดที่อยู่ในบริเวณที่เราเรียกว่า teeing ground ให้ได้นะครับ ส่วนใหญ่ที่เห็นก็คือจะมาปักเอาตรงนี้เลยครับ ตรงหมุดพอดี ถ้าท่านสังเกตนะครับ ตรงหมุดพอดีมีอะไรบ้าง โอ้โห รอย divot นี่เต็มเลย นี่เรียกพาร์สามทีขาวเลย เพราะเราจะเห็นเลยว่านะครับ รอย divot เยอะแยะมาก ตะปุ่มตะป่ำตะปุ่มตะป่ำตรงนี้มีโคกมีเนินอีกนะครับ ถ้าเรามายืนอยู่ตรงนี้ยอดเนินนะครับ ตรงนี้ก็กลายเป็นว่าลูกต่ำกว่าเท้าอีก เพราะฉะนั้นนะครับ หัวข้อที่หนึ่งหลักที่หนึ่งคือว่าหาจุดที่ดีที่สุดครับบนแท่น TeeOff ซึ่งมีถึงสอง club length จากหมุดที่ปักอยู่ หาจุดที่เรียบที่สุดลายดีที่สุด ปักทีได้อีก ตรงนั้นแหละครับคือจุดที่เราสามารถจะสร้างผลงานได้ดี เราเลือกได้นะครับ แต่เราไม่ค่อยเลือกกันเอง นะครับนั่นคืออันที่หนึ่ง อันที่สองสำหรับการตีพาสามคือว่าหาพื้นที่เรียบเรียบร้อยแล้วก็สองก็คือเลือกเหล็กให้ถูก นะครับ ง่ายๆนะครับลองสำรวจตัวเองเลย ทุกวันนี้ ตีหลุมพาสามระยะที่ตีออกไปเป็นอย่างไร ถ้าคนที่ตีไปแล้วระยะพอดีกับธงโอเคซ้ายบ้างขวาบ้างอันนั้นก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องฝึกฝนกันต่อ แต่ถ้าเราตีออกไปแล้วระยะอยู่ในระดับธงเสมอๆเนี่ยก็แสดงว่าเราเลือกเหล็กได้ค่อนข้างดี ระยะที่เราเลือกกับเหล็กที่เราใช้มันแมทช์กันดี แต่ถ้าท่านเป็นคนที่ตีพาสามแล้วส่วนใหญ่สั้นตลอด ตีไปไม่ค่อยถึงกรีนเลย อาจจะต้องเปลี่ยนความคิดนิดหนึ่ง เปลี่ยนยังไง สมมุติเราบอกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบหลา เหล็กเจ็ด <laughs> นักกอล์ฟสอนเล่นจะบอกเลยเหล็กเจ็ดนะครับ แต่ถ้าเราใช้เหล็กเจ็ดที่หนึ่งร้อยห้าสิบหลาแล้วตีสั้นตลอดเนี่ยแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะตีเหล็กเจ็ดได้ไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหลาก็ได้ เพราะฉะนั้นแทนที่จะใช้ระยะที่ถึงกลางกรีนลองเลือกระยะที่เป็นหลังกรีนดู หนึ่งร้อยห้าสิบหลาเฮ้ยหลังกรีนเท่าไหร่หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเราอาจจะต้องเลือกเป็นเหล็กหก ใช่ไหมครับเพราะนั้นหมายความว่าถ้าเราตีดี ก็อาจจะ on บนกรีนและอยู่ด้านหลังของกรีนได้ ตีไม่ค่อยดีโดนไม่ค่อยดีอาจจะประมาณกลางกรีนหรือแม้กระทั่ง on อยู่หน้ากรีน อย่างน้อยก็ได้พัตหนึ่งครั้งนะครับเพราะนั้นถ้าท่านเป็นคนที่ตีพาสามแล้วส่วนใหญ่สั้น นะครับส่วนใหญ่สั้น ขอเลยครับบวกไปอีกหนึ่งเบอร์หรือสองเบอร์ลองดูถามแคดดี้ดูเอากล้องยิงระยะดูว่า หลังกรีนเนี่ย กี่หลาแล้วใช้ระยะนั้นแหละครับเป็นการเลือกเหล็ก ทำไปสักพักหนึ่งแล้วท่านจะรู้เลยว่าสุดท้ายแล้วท่าน เลือกเหล็กได้แม่นยำขึ้นอย่างแน่นอน นะครับนั่นคืออันที่สองหาลายที่ดี เลือกเหล็กให้ถูก และสามก็คือว่าประเมินตัวเองให้ได้ นะครับว่า เราสามารถจะตีได้มีโอกาสประสบความสำเร็จได้มากน้อยขนาดไหน นะครับเช่น อย่างกรณีนี้ถ้าเรามองไปมีน้ำอยู่หน้ากรีนแน่นอนนะครับสมมุติตรงนี้เป็นพาสามที่อาจจะไกลค่อนข้างมาก แล้วจะต้อง carry ร้อย เจ็ดแปดสิบหลาข้ามน้ำ แล้วโอกาสที่เราทำได้มันอาจจะต่ำเตี้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีโอกาสต้องตีโดนดีมากเลยที่จะข้ามน้ำที่ระยะหนึ่งร้อยแปดสิบหลาได้ การวางหน้าน้ำหรือการ lay up ก่อนที่จะ approach อีกทีหนึ่งอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อถึงหลุมพาสามนะครับตามหลักการสาม step ได้ง่ายหนึ่งหาบริเวณที่เรียบที่สุดดีที่สุด สำหรับเรา สอง เลือกเหล็กให้ถูกต้อง นะครับ ถ้าเป็นคนตีระยะ pin high อยู่แล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ถ้าเป็นคนตีสั้นตลอดลองเผื่อเหล็กไปสักหนึ่งหรือสองเบอร์ และสามคือว่าประเมินว่าโอกาสประสบความสำเร็จของเราในการตีมีมากน้อยขนาดไหน ไม่จำเป็นต้องตีถึงธงตลอดนะครับ ถ้ามันเป็นหลุมที่สามารถตีถึงได้เปอร์เซ็นต์โอกาสสำเร็จ หก เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดมันกลายเป็นว่า เจอหลุมที่มีโอกาสประสบความสำเร็จแค่ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะเป็นการ lay up ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะครับ ถ้าอย่างนั้นลองนับ สาม อันที่ผมพูดไป เลือกใช้เลือกปฏิบัติ แล้วน่าจะทำให้การตีพาร์สามนั้นดีขึ้น โอกาสทำเบอร์ดี้ได้มากขึ้น ก็คือเราอย่างน้อยตี under par ในหลุมพาร์สามนั่นเอง นะครับ วันนี้ ต้องขอขอบคุณสนามพัฒนาสปอร์ตรีสอร์ทนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำแล้วพบกับผมในช่วงของ He Said ใหม่ในสัปดาห์ถัดๆไปครับ
ช่วง He said She said สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง